One, two, three, come on!
จ้า คลิปนี้มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดพริกทอดกรอบ ตามที่เฮาเคยเห็นที่พวกพี่ๆเขาทำอยู่ในคลิปอยู่ใน YouTube ต่างๆ แต่ว่าสมก็เคยกินมาแล้วล่ะเทื่อนึง เคยแบบว่าเคยซิมมาแล้วอะ ก็พอรู้คิดว่านะ คิดว่าแล้วของพอรู้ว่าส่วนผสมมันนั่นน่ะมันมีอิหยังแหน่ แต่ของก็คิดว่าแม่นละ ขั้นตอนแรกที่ขาดบ่ได้ก็คือพริก อันที่สองก็คืองาที่เราได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว คือพริกกับงาที่สมซื้อมาเมื่อวานตอนเลิกงานย่างไปซื้อ ไปหาซื้อไว้เพราะว่าคิดว่ามื้อนี้สิเป็นวันหยุดแล้วเจ้าของสิเฮ็ด โอเคเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราไปแกะเม็ดพริกออกเลยจ้ะ อันแรกที่เราจะขาดบ่ได้เลยก็คือถุงมือ เราต้องใส่สองชั้นเพื่อลดอาการแสบคันของพริก เพราะว่าพริกเราที่เฮ็ดอ่ะบ่แม่นพริกธรรมดา มันเป็นพริกสด หลังจากที่เราแกะบักพริกเสร็จแล้วแล้วจ้ะ เราก็สิมาค้างหม้อต้มน้ำเพื่อเอาความแบบว่า ความเผ็ดของบักพริก ความเหม็นหืนที่เราเอาบักพริกสดมาเฮ็ดจ้ะ อันนี้ หลังจากที่เราต้มพริกแล้วในสองน้ำนะจ๊ะ สมหญิงต้มสองน้ำพอให้มันเป็นน้ำสีส้มๆพอให้กลิ่นหืดของบักพริกออก อันนี้มันก็บ่มีกลิ่นหืดแบบว่าของเขาเอิ้นหยังว่ามันกลิ่นหืด กลิ่นขิวของบักพริกที่เวลาบักพริกสดมันสิกลิ่นมันสิบ่คือบักพริกแห้ง อันนี้สมหญิงก็ไปต้มมาแล้วสอง เราก็สิมาปรุงกันนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องปรุงเราสิมีหยังแหน่ อันนี้ก็งา เป็นงาขาว ผงแป้งทอดกรอบ อันนี้เราเอายี่ห้อใดก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็เกลือมาหยอดนิดนึงเพื่อความนัว
ใส่แป้งลงไปก่อนเลย แป้งเฮากะประมาณจากสมหญิงกะประมาณ2 ช้อนโต๊ะ งาอันนี้ถุงละ10 บาทได้บักหลายจังไดก็ซื้อมาแล้วสมหญิงได้คิดว่าเดี๋ยวสมหญิงจะใส่เบิดเลย แล้วก็ตามด้วยเกลือ เกลือก็เอาซ้ำหยิบมือแล้วแต่ผู้ใดสิมักนัวมักหยังเนาะ ก็ใส่ไปเลย คลุกให้เข้ากัน
ได้กรอบหลายก็ใส่แป้ง ใส่แป้งเข้าไปหลายๆเพื่อสิให้แป้งมันติดบักพริกจั่งซี้เนาะ แล้วก็เราก็ตั้งไฟทอดก็ตั้งอ่อนๆตอนนี้สมหญิงก็ตั้งไว้แล้วอยู่ทางนั้นกระทะสมก็ร้อนแล้ว ไปจ้ะเฮาสิไปกิน เอาละจ้ะ ฮอดเวลากินข้าว เฮ็ดบักพริกทอดบักพริกแต่เที่ยงว่าสิได้กินข้าวช่วงบ่ายช่วงหยังจนหิวจนฮอดยามมื้อแลงค่ำก็เลย กะว่าอ๋อโอเคพอดีจั่งใดก็กินข้าวแลงละฮอดค่าแรงฮอดอิหยังแล้วก็เลยไปซื้อตำบักหุ่งซื้อแนวอยู่แนวกินมากินกับไอ้ พระเอกของเราบักพริก กะ อันนี้ผักลวกที่เราไปซื้อจากตลาดมานี่ก็มีดอกแค มี บักกะดิ่ง หมากกระเจี๊ยบ กะหล่ำลวก แล้วก็บักเขือสองหน่วย แล้วก็บักแตงกิ่งแหม บ่ฮู้ว่าพากันเอิ้นอิหยังแต่บ้านข้อยเอิ้นว่าบักแตงกิ่ง เวลาเอามาซุปเอามาตำนี่ก็แซ่บเดะ ผักลวกอันเนี้ย ทั้งเบิด15 บาท เราก็ได้ ไก่มานำ พระเอกของเราก็คือบักทอดบักพริกแล้วแม่นบ่ขาดบ่ได้นางเอกของเราใส่ละ ตำบักหุ่ง เจ้าประจำตำแซ่บ ว่าสิตำเองมันจั่งได้หลายได้หยังแต่โอ๊ยเฮ็ดบักพริกก็ ปวดแสบปวดร้อนแล้วจะสิได้กินข้าวก็เลยว่า ไปซื้อมากินดีกว่า หิวแล้วเด้บัดนี้จนสั่น มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันทีนี้ อันผู้ใดสิ เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนี้ตามนะเขาเอิ้นหยังก็เฮ็ดบักพริก พริกทอดกรอบตามก็เฮ็ดได้แต่ว่า เอาง่ายๆของเจ้าของก็คือเอาบักพริกแห้งอะ มาเฮ็ดดีกว่าเราจั่งบ่ได้มาแบบว่ามันแสบแหมเวลาเราแกะเม็ดแกะในมันออกอะ แสบบักคัก แต่เราสิไปตากแต่เราสิไปหยังอันนี้สมหญิงบ่ได้ตากแม่นบ่ นี่ก็ เอาในเอาใจเอาอิหยังแนวเผ็ดๆมันออกแล้วไปต้มน้ำต้มหยังแล้วก็มาหมักแล้วก็ไปทอดเลยเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ก็ซิมแล้วล่ะขนาดบักงาก็นัวเอา อย่าหาว่าคุย <laughs> ขนาดงา ที่ทอดใส่อะก็ยังนัว นัวอยู่แต่ว่าบักพริกอะสิเป็นจั่งใดสมหญิงคันได้ซิมบักพริกนะ ซิมแค่บักงา ย้านบ่ทันข้าวแลงหิวข้าวหลายก็เลย ทอดฟ้าวทอดฟ้าวออกไปตลาดไปซื้อของมากิน ให้ข้าวห่อหนึ่งกินห่อเดียวก็พอ รู้สึกว่าเผ็ดอยู่นะ หรือว่าในที่ข้อยซิมว่ามันเผ็ดปะ ขาดบ่ได้เลย ปลาแดกบอง กินกับ ไก่อันนี้ไก่ก็เป็นไก่อบโอ่ง เฮาบ่กินอันนั้นน่ะ ที่แรกว่าสิบ่กินข้าวเดะ ที่แรกว่า สิกินตำบักหุ่งอยู่แต่บ่คิดว่าสิบ่ซื้อข้าวซื้อนี่มากินเดะ แต่ว่าเห็นไก่อบโอ่งแล้วควันออกหุยๆอยู่ตลาดนะก็เลยซื้อมาซิมเบิ่ง ตำบักหุ่งร้านเนี่ยแซ่บ คือกันหน้าเซเว่น แล้วตำนัว ตำพวกโคเลโคเลนี่แต่น้ำปลาแดกบ่แซ่บ ใส่แล้วตำบักหุ่งคือซิมบักพริก นะ จกปลาแดก เอามากินกับ ไก่แล้วกัน ปลาแดกมาจากบ้านเฮา อีแม่เพิ่นฝากมาให้ เอาไว้ใส่เอาไว้นี่เนาะ ค้างไว้ตอนนี้ก็ได้ มาเด้อจ้ามากินข้าวแลง เผ็ด แซ่บ สั่น หิวข้าวเฮ็ดแอน บักพริกโดนหลาย อ้าวก็ทอดจนกว่ามันจะเหลืองกรอบ มันกรอบอยู่นะ ขายไปตากแดด มาหันซิมมีตอนบักฮุงเหรอ ซิมแบบเพียวๆ กรอบ นัวนะ นัว มีความเผ็ดนิดๆ หรือว่าสมหญิงกินตำบักหุ่งก็บ่รู้ มีความเผ็ดอยู่ ขนาดเอาในเอาใจ เขาเอิ้นมันใจหรือไส้มันล่ะ เอาไส้มันออก ล้างน้ำแช่น้ำเกลือ แล้วก็เอาไปต้มสองน้ำ ต้มในน้ำเดือดสองน้ำ ประมาณ 3 ถึง 5 นาทีจนกว่าที่สีบักพริกมันจะออกสีส้มๆ สมหญิงต้มสองน้ำ เดี๋ยวมาลองกินกับตำบักหุ่ง มันก็มีความเผ็ดนิดๆอ่ะ หรือว่าสมหญิงกินตำบักหุ่งไปแล้วก็บ่รู้ แซ่บอยู่ กินของมันแบบแซ่บค่ะ คือว่าโอเคในการเฮ็ดครั้งแรก <laughs> แล้วก็คงจะเป็นครั้งเดียว มันแบบเฮ็ดพริกทอด ซื้อกินดีกว่า คุณล่ะ แซ่บอยู่ ที่มันแบบ ครับ อันนี้มันบ่ได้เผ็ดเด้อจ้ะ ที่มันหลายๆอ่ะ อันนี้ก็คือบักงา บักงาที่สมหญิงใส่ ซื้อมา 10 บาท บักงาก็ได้เทเบิดเลย แซ่บอยู่ มันก็เข้ากันนะ มันเป็นกรอบๆ คือจั่งขนม ขนมเวลาเรากินขนมเล่นแหมจ้ะ พวกไอ้ขนมทอด พวกบักฟักบักอื้ออิหยังอะนะ กรอบๆ คือจั่งขนมไปเลย แต่ว่ามันสิมีรสชาติเผ็ดนิดๆ ว่า จะทำให้หายปล่อยแล้วกลืนหายแบบบ่อยู่ ค่ะ แล้วก็เผ็ดนิดๆ เข้ากันกับตำบักหุ่งมาก สรรหาเมนูมาเข้ากันได้เยอะ คันผู้สิเอาไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดได้เด้อจ้ะ ก็เบิ่งตามคลิปข้างต้นแล้วก็ได้ หรือว่าเสิร์ชใน YouTube หรือว่า Google มันก็ได้ ที่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นนะ บางคนอาจสิใส่ผง ผงหยัง ผงต้มยำ ผงหม่าล่า ผงอิหยังที่เวลาเขาทอดไก่อะ ทอดพวกไก่พวกหยังที่เขาเจ้าเอาไปเขย่าอะ ใส่ผงซุมนั้นก็ได้จ้ะ แต่สมหญิงบ่มี บ่ได้หาซื้อมา ปลาแดกบอง ว่าข้าวแบบเนี้ย นั่นกับเขากันอยู่ทำแบบกันถ้ามากินเย็นกินหยังก็กินกับข้าวแต่บอกหุ่งมันก็เข้ากัน ก็จำเป็นต้องใส่ผงก็ได้ แซ่บ กับข้าวมื้อนี้แซ่บ หรือว่าหิวก็บ่รู้บ่ได้กินข้าวเช้า เฮ็ดคลิปแต่เที่ยงละอ่างอ่ะ เจ้าสิได้กิน ไปซุ่มมึงอ่ะ ผักลวกมันน่ะที่กินกับป่นก็เลยแซ่บ ขอซื้อเขาเจ้าต้องหา บ่ได้ซื้อน้ำพริกนำเขาเจ้า ก็บ่แพง15 บาทเขาเจ้าสั่งขีด เผ็ดอยู่เด้อ ต้องบอกพริกทอดทั้งตำบักหุ่ง ทั้งปลาแดกบอง ให้กล่อมกัน ตำบักหุ่งก็เป็นเอาพริกแห้งอยู่แล้วมันเข้ากันได้ มะเขือลวกมะเขือต้ม หวานเยอะๆ คือไก่มากกว่าไก่ เราแบบอุ้มกิน กินผู้เดียว แค่ในเจ้าของบ่อิ่ม หิวข้าว พันนั้นยังสิไปซื้อของ ไก่อบโอ่ง คืออยู่เด้อ ต่อไป สมหญิงอาจจะ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ พวกอบพวกย่างนี่ก็ได้ คอยชมติดตาม ว่า หอมอ่ะ ก็จะขึ้นมักแบบเขาเนื้อมากเลย ติดตามคลิปสมหญิงดีๆ ว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ ได้บักง่า กรอบ บอกเลย สูตรนี่ เผ็ดกว่าที่ซื้อกินกับเขาเจ้า <laughs> ขูดเอาใส่มันเหรอว่าเบิร์ดตรงไหนก็บ่รู้จ้ะ แต่ว่าตอนนั้นที่สมหญิงกินซิมนำเขาเจ้าอ่ะ มันบ่ได้เผ็ดขนาดนี้ แต่ว่าเอาหน้า เราก็ยังประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง ที่เฮ็ดให้มันกรอบได้เฮ็ดให้มันแซ่บได้ แต่ความเผ็ดมันยังนี่แต่สำหรับผู้ใดมักเผ็ดมักหยังก็โอเคนะสมหญิงว่าจ้ามื้อนี้ สมหญิงขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้ แต่ว่าที่เหลือนี่บ่แม่นว่าสิถิ้มเด้ก็ยังจะเล็มคือเก่าแต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ฝากติดตามช่องของสมหญิงนำเด้อจ้ะตามนี้ คลิปต่อไปสมหญิงสิมาเฮ็ดคลิปอีหยัง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อจ้ามื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า